สวัสดีครับคุณครู อ้าวสวัสดี เอาทำหน้างงมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ก็เมื่อกี้มีนักเรียนมาถาม หนึ่งปีสิบสองเดือนภาษาจีนพูดว่ายังไงอะครับคุณครูอ๋อ อย่างนี้นี่เองเดี๋ยว คุณครูจะสอนเองนะครับหนึ่งปีสิบสองเดือนภาษาจีน พูดตามคุณครูนะครับ
Ja, man kan inte vara sådär. Ja, man kan inte vara. Ja, man vet inte Oh, ja, det kanske var.
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองขอบคุณมากครับคุณครูงั้นเดี๋ยวคุณครูขอตัว ไปโรงเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับจ่า一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกา十一月ธันวา เย้ สวัสดีครับ同学们大家好พบกับเราซือยูอีกแล้วนะครับในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารชั้นป .ห้า นะครับ เมื่อกี้ นักเรียนได้เห็นแล้วว่า คุณจ่าได้มาถามเราซือนะครับว่าสิบสองเดือนภาษาจีนพูดว่าอย่างไร พวกเราไปเรียนรู้พร้อมกับคุณจ่านะครับว่าสิบสองเดือนภาษาจีนพูดว่าอย่างไรไปเรียนพร้อมกันเลยดูครับวิธีการ บอกเดือนภาษาจีนง่ายๆครับตัวอย่างเช่นอีเย่ อีเย่อีแปลว่าหนึ่งเย่แปลว่าเดือนนะ อีแปลว่าหนึ่งเย่แปลว่าเดือนรวมกันแล้วเดือนที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งก็คือเดือนมกราคม นั่นเองนี่เองครับวิธีการบอกเดือนภาษาจีนง่ายๆคือตัวเลขบวกด้วยคำว่าเย่เย่แปลว่าเดือนอีเย่เดือนมกราคือเดือนที่หนึ่งไงครับเดือนที่สองก็ง่ายๆครับเดือนที่สองเดือนกุมภาพันธ์ มกราคมกุมภาพันธ์ เดือนที่สองครับ สองภาษาจีนพูดว่าเออบวกกับเย่ รวมกันเป็นเออเย่ เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับต่อไปถ้าเดือนเดือนที่สิบสองล่ะครับ ถ้าเดือนที่สิบสองเดือนธันวาคมก็ง่ายๆครับสิบสองภาษาจีนพูดว่าฉือเออบวกกับคำว่าเย่ที่แปลว่าเดือนเดือนสิบสองฉือเออเย่เดือนธันวาคมนั่นเองนี่ครับการบอกเดือนภาษาจีนง่ายๆครับแค่เอาตัวเลขบวกกับคำว่าเย่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละเดือนพูดว่าอย่างไร เรามาดูเดือนแรกกันนะครับเดือนแรกของปีอ่าเดือนแรกของปีเอาตัวเลขบวกด้วยคำว่าเย่ หนึ่ง อีเย่ อีเย่เดือนมกราคมนั่นเองอ่าต่อไปเดือนที่สองครับเดือนแห่งความรักสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะกุมภาพันธ์ครับกุมภาพันธ์คือเดือนที่สองเออเย่ เออเย่เดือนที่สองนั่นเองต่อไปเดือนที่สามเดือนมีนาคมเดือนมีนาคมภาษาจีนพูดว่าซานเย่ ซานเย่ นี่เดือนที่สามนี่ครับซานเย่เดือนมีนาคมนั่นเอง อ่าเดือนที่สี่เดือนวันสงกรานต์นั่นเองเดือนเมษายนเดือนเมษายนภาษาจีนพูดว่าเดือนเมษาเดือนที่เท่าไหร่มกรากุมภามีนาเมษาเดือนที่สี่ครับเดือนที่สี่ก็四月四月四月เดือนเมษายนนั่นเองนะครับต่อไปเดือนที่สี่แล้วก็ต้องเดือนที่ห้าใช่ไหมครับเดือนที่ห้าก็อู่เย่ อู่เย่เดือนพฤษภาคมนั่นเอง跟老师说五月五月เดือนพฤษภาคมอ่าเก่งมากๆเลยครับ ต่อไปเดือนที่หกครับเดือนที่หกเดือนเอเดือนที่หกเริ่มเข้าหน้าอะไรครับเริ่มเข้าหน้าฝนแล้ว ลิ่วเย่มิถุนา อ่าลิ่วเย่มิถุนาลิ่วเย่ มิถุนายนอ่าต่อไปเดือนที่เจ็ดครับเดือนที่เจ็ดเดือน กรกฎาคม ภาษาจีนพูดว่า 七月七月七月เดือนกรกฎาคมอ่าเดือนที่แปดแล้วครับเดือนวันแม่แห่งชาติอ่าซื้อดอกมะลิเพื่อไปกราบขอขมา อ่าหรือเราทำของขวัญหรือซื้อของขวัญเพื่อไปกราบขอขมาคุณแม่นะครับในเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมภาษาจีนพูดว่า ป่าเย่ ป่าเย่เดือนสิงหาคมเดือนวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะครับต่อไป เดือนที่เก้า จิ๋วเย่ จิ๋วเย่ จิ๋วเย่เดือนกันยายนเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับจิ๋วเย่กันยายนต่อไป เดือนที่สิบเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมภาษาจีนพูดว่า十月十月อ่าเก่งมากๆเลยครับ ต่อไปเดือนที่สิบเอ็ดเดือนที่สิบเอ็ดภาษาจีนพูดว่าเอาสิบเอ็ดบวกด้วยคำว่าเย่十一月十一月เดือนพฤศจิกายนอ่าเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ十一月ต่อไปเดือนส่งท้ายปีเก่าแล้ว เดือนสุดท้ายครับ เหมือนกันครับเอา เลขตัวเลขบวกกับคำว่าเย่เดือนสิบสองครับ十二月เจินป่ะ十二月เดือนธันวาคมนั่นเองเดือนส่งท้ายปีเก่านะครับ เราซื้อมีเพลงช่วยจำเดือนทั้งสิบสองเดือนเป็นภาษาจีนเดี๋ยวพวกเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย
หนึ่งปีมีกี่เดือนผมก็ทำได้ไม่จา เรียนมาตั้งนานทำไมเป็นเลยครับจา สิบสองเดือนภาษาจีนพูดยังไงนะครับจา
โอ้โหเอ็มมานั่งนี่มาจะจะพูดให้ฟังตั้งแต่มกราถึงธันวาเอ็มมานั่งนี่มาอีเย่มกราเออเย่ก็คือกุมภาสานเย่มีนากว่าจะเข้าหน้าร้อนก็ถึงซื่อเย่เมษาอู่เย่พฤษภาเริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วลิ้วเย่มิถุนาชีเย่กรกฎายาวไปจนถึงปลายเย่ก็เดือนสิงหาเดือนวันแม่แห่งชาติซื้อดอกมะลิเพื่อไปกราบขอขมาจิวเย่กันยาเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วชือเย่ตุลาชือเย่พฤศจิกาเทศกาลสำคัญวันลอยกระทงเราก็มาชือเย่ธันวางานนึกเดือนส่งท้ายปีเก่าจุดพลุเอาละวะ
สรุปให้ฟังง่ายๆหนึ่งปีสิบสองเดือนจำให้ได้ ถ้ายังไม่เข้าใจจะสรุปให้ฟังอีกทีง่ายๆนะ ขอสรุปอีกทีง่ายๆนะครับจ่า
ตั้งใจฟังนะจ๊ะ
โอเคเลย
一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกา十二月ธันวา
หนึ่งปีมีกี่เดือนผมก็ทำได้ไหมจ้า
ได้จ้า
เรียนมาตั้งนานท่องไม่เป็นเลยครับจ้า
มาท่องกันจ้า
สิบสองเดือนภาษาจีนพูดยังไงนะครับจ้า
一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกา十二月ธันวา เอ็งจำได้หรือยัง
สบายมากเลยจ้า
งั้นเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
ไม่มีปัญหาครับผม
เอาเตรียมตัว
一二三พร้อมไป
一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกา十二月ธันวา หนึ่งปีสิบสองเดือนอย่าลืมท่องกันนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ อีเย่มกราเออเย่กุมภาซานเย่มีนาซื่อเย่เมษาอูเย่พฤษภาลิ่วเย่มิถุนาชีเย่กรกฎาปาเย่สิงหาจิวเย่กันยาชิเย่ตุลาชิเย่พฤศจิกาชิเย่ธันวา นี่ เพลงหนึ่งปีสิบสองเดือนของพี่จ่า นักเรียนจำได้หรือยังถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ให้นักเรียนเปิดช่องเหล่าซือยูนะครับเราซือจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่าต่อไป เราซือยูมีเกม เกม เกมเกมระทึกขวัญว้าว เกมนี้มีชื่อเกมว่า วิ่งหนีเจ้าปีศาจ นะเราจะวิ่งหนีอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เราซือยูมีเกมมาให้เล่น เราซือยูมีเกมหนีเจ้าปีศาจ今天是几月几号วันนี้คือเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ เกมนี้นักเรียนจะต้องหนีเจ้าปีศาจเพื่อไปหาคำแปลภาษาไทยที่ถูกต้อง เดี๋ยวนักเรียน เราไปดูกติกาและวิธีการเล่นกันเลยกดสตาร์ทเลยจ้า ว้าว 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 ว้าว十一月十一月เดือนอะไรครับนักเรียน 一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกาวายนักเรียนจะต้องหนีเจ้าปีศาจนะครับ十一月คือเดือนพฤศจิกายนนักเรียนต้องวิ่งเข้าไปใน ช่องของ เดือนพฤศจิกายนนะครับแต่นักเรียนห้ามโดนเจ้าปีศาจว้า นั่นถ้านักเรียนโดนเจ้าปีศาจกินนักเรียนก็จะต้องเสียชีวิตนะจ๊ะ十一月เดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนอยู่ทางนี้ ไม่ทันหรอกเจ้าปีศาจเย้ ด่านต่อไป 三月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 一月มกรา二月กุมภา三月มีนามีนาอยู่ไหนอะว้ายว้ายว้าย ว้ายว้าย三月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 มีนาครับ三月มีนาอันนี้เดือนมิถุนา三月อยู่ตรงนี้เดือนมีนาคมนั่นเองเย้ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์เกมให้ใน ไลน์ แอดนะครับ นักเรียนเข้าไปฝึกเล่นและฝึกทบทวนคำศัพท์กันได้นะครับ ตาสุดท้ายแล้วว้าย 五月เดือนอะไร 五月一月มกรา 二月กุมภา 三月มีนา 四月เมษา 五月พฤษภาครับ พฤษภา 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 เย้十二月十二月一月มกรา 二月กุมภา 三月มีนา 四月เมษา 五月พฤษภามันมาแล้ว 七月六月มิถุนา 七月กรกฎา 八月สิงหา 九月กันยา 十月ตุลา 十一月พฤศจิกา 十二月ธันวาโอ้ยธันวาเนี่ย มันดักทางเราแล้วอ่ะ เราไปทางไหนดี ทางไหนดี ซ้ายหรือขวา ว้ายเดินไม่ทันเราหรอกเจ้าปีศาจ ว้าว เย้ นักเรียนจะต้องผ่านด่านแบบนี้นะครับ อ่า โอเคครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เกมวิ่งหนีเจ้าปีศาจ สนุกไหมครับ อ่าถ้าสนุกนักเรียนอยากเล่นเอง เดี๋ยวเราซือยูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นักเรียนสามารถกดเข้าไปแล้วเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่านักเรียนจะสามารถผ่านด่านทำภารกิจครบทุกด่านไหมนะครับ สำหรับวันนี้เราซือยูขอตัวไปฝึกร้องเพลงกับพี่จ่าก่อนนะครับ ใจเจียน 一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษา五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎาคม